จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเราเป็นใคร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเกิดมาเพื่อทำอะไร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร หาคำตอบได้ที่ พุทธอุทยานภูสวรรค์ 0890329964 ไขรหัสชีวิตเปิดกรรม ตัวอย่างดวงจิตที่ 19 เรื่อง บังคับชีวิตผู้อื่น ชื่อสมมติ บุญมี บุญมีเป็นคนดี แต่ชีวิตของบุญมีโดนบังคับให้ทำตามใจผู้อื่นมาตลอด ตอนที่อยู่กับพ่อแม่ ก็ถูกพ่อแม่บังคับให้ทำตามใจมาตลอด จนมามีภรรยา มีครอบครัวแล้ว ก็ต้องทำตามใจภรรยา โดนบังคับอยู่เสมอ ไม่เคยได้คิดเองทำเองเลยสักเรื่อง และหากบุญมี ได้ตั้งความหวังในเรื่องใดแล้ว ก็จะผิดหวังอยู่ตลอด ทำให้เสียใจมาตลอดชีวิต บุญมีจึงมาไขรหัสชีวิต เพื่อจะรู้ว่าเพราะกรรมอะไร ที่ทำให้ตนต้องมีชะตาชีวิตแบบนี้ เมื่อไขรหัสชีวิตแล้ว จึงรู้ว่า ในอดีตชาติบุญมี เป็นนายทหารยศใหญ่คนหนึ่ง ซึ่งก็จะคอยสั่ง คนนั้นคนนี้ให้ทำตามใจตน บังคับผู้อื่นให้ไปรบตรงนั้นตรงนี้ และก็ได้ สั่ง ให้ผู้ชาย ตั้งแต่อายุเพียงแค่ 14-15 ปี ออกไปร่วมรบ โดยไม่สนใจว่า พ่อแม่ลูกเมียของเขา จะเสียใจ จะเป็นทุกข์ จะไม่มีคนดูแลเลย ทุกคนต้องทำตามเท่านั้น ทำให้คน ล้มตายเป็นทุกข์เสียใจมากในตอนนั้น เมื่อตายจากชาตินั้นไปแล้ว บุญมีจึงไปชดใช้กรรม อยู่ในเมืองนรก เมื่อชดใช้กรรมแล้ว ก็เลยกลับมาเกิดเป็นบุญมีในชาตินี้ ที่บุญมีถูกบังคับมาตลอดชีวิต ทำให้ต้องเป็นทุกข์มาก เสียใจมาก ชีวิตมีแต่น้ำตา บอกใครไม่ได้ ก็เพราะตนเคยบังคับผู้อื่น ให้เขาต้องทำตามใจตน โดยไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น ทำให้เขาเหล่านั้นเสียใจมากมีแต่น้ำตา และที่ไม่มีใครเข้าใจตนก็เพราะว่าบุญมีในตอนนั้น ไม่เคยเข้าใจใครเลยสักคนหนึ่ง ที่ต้องผิดหวัง ในทุกอย่างที่ได้ตั้งความหวังเอาไว้เพราะตนทำลายความฝันของผู้อื่น ไม่ให้เขาได้สมหวังในสิ่งที่เขาจะทำ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกเมียของทหารเหล่านั้นก็ตามต้องผิดหวังกันทุกคนเมื่อรู้เช่นนี้แล้ว จึงแนะนำว่า ให้บุญมีตัดกรรมและทำบุญ ขอขมากรรม กับการกระทำของตนบ่อยๆ ทุกอย่างก็จะดีขึ้น ส่วนบุญมีเมื่อรู้เช่นนั้นแล้ว ก็ร้องไห้ และเข้าใจในชีวิตของตนมากขึ้นจึงขอขมากรรมด้วยความจริงใจ ขอให้บุญนี้ส่งผลไปให้บุญมี ได้หลุดพ้นจากกรรมทั้งหลายที่เคยได้ทำมา ขอให้ชีวิตของบุญมี ได้เป็นอิสระ มีความสุขในชีวิตตลอดไป